พอพูดดิงั้นการกราบพระพุทธรูปที่เราตั้งอยู่ที่ห้องพระที่บ้านเราก็ไม่สมควรจะกราบเพราะมันถือเป็นก้อนดินถือเป็นไม่ได้เป็นตัวแทนพระพุทธเจ้าไม่ได้เป็นพระธรรมไม่ได้เป็นพระวิญญาะถูกต้องไหมครับเพื่อถ้าเราต้องการบรรลุมรรคผลที่ผ่านเราก็ควรจะหลีกเลี่ยงไม่เป็นไม่ทราบเข้าใจถูกไหมครับคืออย่างนี้ต้องค่อยๆพิจารณาไปทีละเรื่องรัศดาบัญญัติการกราบการไหว้นะถูกต้องไหมบุคคลควรไหว้คือใคร ใครคือบุคลคลคนไหว้ของพิกขุสัมมาสัมพุทธะพิกขุผู้แก่กว่านะบัญญัติการอัญชลีการอภิวาทกราบและไหว้นะทราบอันนี้ก่อนแล้วพระพุทธเจ้าเคารพใครพุทธเจ้าเคารพพระธรรมพระสงฆ์เคารพพุทธเจ้าพุทธเจ้าเคารพพระธรรมนะไปดูพระสูตรที่พุทธเจ้าอนุญาตให้ทำสมสถูปริเจดีได้นะกับบุคคลสี่พวกนะ สัมมาสัมพุทธะพระปัจเจกน่ะตะถาคตาสาวกโกแล้วก็พระเจ้าจาักรพรรดิแล้วสถูปเป็นรูปร่างไงไม่รู้เหมือนกันน่ะ,นะผู้ใดแล้วก็บอกเหตุผลในการสร้างสถูสําหรับสี่บุคคลนี้ว่าพระองค์บอกมีเหตุผลอะไรเพระบุคคลใดเนี่ยเข้าไปถึงสถูของสี่บุคคลนี้แล้วเนี่ยจิตจะเคลื่อนใสจะเกิดปิติเป็นไปเพื่อสุติโลกสวรรค์ได้ทีนี้มาดูการ การกลับว่า้ตรงนี้เนี่ยความเป็นวิจฉาทิฏฐิเนี่ยมันหมายถึงว่าหนึ่งพระเจ้าเรียกว่าการปลุกเสกเราปั้นอันนี้มาแล้วเราก็ปลุกเสกขอให้นี่จงเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไล่มนไปใหญ่เลยนี่เดราฉานวิชาเข้าใจไหมดังนั้นถ้าเรามีภาพพระพุทธเจ้ามีรูปปั้นแล้วเราไม่ได้คิดว่าสิ่งนั้นเป็นก้อนศักดิ์สิทธิ เรากราบเพื่อการระลึกถึงหรือเราไม่มีเลยเราก็ยังมีการกราบเพื่อการระลึกถึงเท้าสักกาเทวราชเดินลงมาจากประสาทประนมมือไหว้ทั้งสีทิศไม่ได้มีรูปปั้นอะไรไหว้ไปรอบเลยมาตาลีเทพบุตรถามเท้าสักกาไหว้ใครเท้าสักกาบอกว่าไหว้มนุษย์ผู้มีศีลอุบาสกผู้เลี้ยงดูภรรยาโดยชอบธรรม นักบบทผู้อยู่ประพฤติพรมจันทร์ไหว้พระเสขาอาเสขาไหว้พระพุทธเจ้านะดังนั้นจะมีหรือไม่มีถ้าโยมไหว้โดยเจตนาที่ระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เพราะพระองค์ทําไมต้องไหว้พระองค์เป็นผู้มีอุปการะมากนะการเกี่ยวข้องกับบุคคลผู้เจ้าก็มีบัญญัติอีกนะควรเกี่ยวข้องกับบุคคลผู้มีศีลเสมอกน,นะการพูดของเราจะเป็นไปกันได้ ถ้าสินไม่เสมอกันการพูดของเราจะขัดแย้งกันเป็นไปกันไม่ได้แต่การเข้าไปเกี่ยวข้องไปคบกับบุคคลผู้มีสินมากกว่าต้องทําอัญชลีหรืออภิวาทก่อนเห็นไหมอันนั้นเราละลึกถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์มีทั้งสินมากกว่าเป็นผู้มีอุปการะมากด้วยการให้เรารู้อริลส,สัตสีนะเข้าถึงอมาตะธรรมคือความไม่ตายไม่มีอุปการละใดยิ่งไปกว่าอุปการละนี้ การอุปการะด้วยทรัพย์สินเงินทองนะจีวรบินภาตเนาสนาสนะเพศัตดยังไม่เลิศเท่านะการรู้ให้เขารู้อริสัต์ีถือว่าเลิศที่สุดดังนั้นพระองค์เป็นบุคคลผู้สมควรไหว้สมควรกราบนะจะมีสัญลักษณ์หรือไม่มีก็ตามเราก็ยังกราบได้นะในห้องนี้สมมุติไม่มีอะไรเลยเราก็ยังมีการกราบและขณะที่โยมกราบคนที่ไม่รู้ความ เห็นมั้โยมกราบกราบกําแพงมั้งเนี่ยใช่ไหมอสงสัยกําแพงศักดิ์สิทธิ์เพราะเขามีนิจชาทิฐิตเขาเขาเขาไปยึดในเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ถ้ายมงไปนําพาของถึงความเห็นและคําพูดของเขาโยมไปทุบกําแพงทิ้งเหลือแต่อากาศว่างๆโยมกราบไปเจอข้อหากราบทิศอีกนะอ่ไหว้ความว่างมั้งไหว้อากาศบูชาทิศเคารพทิศ ซึ่งสมณพราหมณ์เหล่าอื่นมีการเคารพทิศอยู่และถามผู้เจ้าว,ว่าพระองค์เคารพทิศอย่างไรรลวงขขาปัญญัติเรื่องทิศหกคือหน้าที่ของพ่อแม่ต่อลูกลูกต่อพ่อแม่นายต่อบ่าวบ่าวต่อนายสามีต่อภรรยาภรรยาต่อสามีนี่คือทิศหกเห็นไหมนั้นถ้ามีอยู่ก็มีไปหรือจะเอาออกไปก็ได้นะถ้าไม่มีก็ไม่ต้องขวนขวายให้มี นะถ้ามีแล้วนะอยากจะมีหรืออยากจะออกไปก็แล้วแต่แต่ถ้ายังไม่ได้เอาออกไปก็จะต้องมีเหตุผลในการที่จะเกี่ยวข้องว่าอย่าไปคิดว่าเป็นก้อนศักดิ์สิทธิ์อย่าไปบนบานขออ้อนวอนนะหรือคิดว่านั่นนนนี้แล้วจะส่งผลโดนบันดาลอะไรนะซึ่งเป็นเหตุให้เราต้องสอนลูกด้วยสอนหลานด้วยลูกหลานเห็นเรากราบทุกคืน นะแรกๆกก็คงไม่เป็นไรเราก็สอนลูกเราอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะลูกเข้าใจลืมสอนหลานลืมสอนเหลนลืมสอนหลนนะรุ่นเหลนหลนก็เริ่มเห็นนะโอ้พ่อแม่ปู่ทวดกราบทุกคนต้องศักดิ์สิทธิ์แน่เลยวันดีคืนดีเหลนหลนก็มากราบขออ้อนวอนนะเนี่ยความปิดเพี้ยนมันก็จะเริ่มเกิดทีละนิดทีละนิดใช่มเพราะนั้นพระเจ้า น่าจะเห็นโทษของสิ่งเหล่านี้จึงไม่บัญญัติสิ่งเหล่านี้ไว้ใช่ไหมไปดูพระสูตรอีกสิ่งใดที่พระองค์ไม่พูดพระองค์ไม่บัญญัตินั่นคืออะไรสิ่งนั้นไม่ประกอบด้วยประโยชน์ไม่เป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ไม่เป็นไปพร้อมเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือเพื่อนิพพานพระองค์จะไม่พูดเอาไว้ไน,นังนนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องพระธาตุเรื่องรูปปัน้นรูปหล่ออะไรต่างๆเหล่านี้ ตลองพูดไว้ไหมไม่พูดเงียบนะมันมันซุ่มเสียงนะไอแ้แหม่มันพูดชากนะอย่างที่เหตุผลที่ประกอบมาให้ทั้งหมดเนี่ยนะให้เราก็ใช้การพิจารณาดีๆนะ